เอาเลยเหรอ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อืมพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ อืมบอกเอามาอุ้ยมาแต่เอาไปนี่
ใจ
มาสิบสองคนผู้
ว้ายตัวเองหันหน้ามาสิจ๊ะ
อุ้ย
อะอีดอก
บ่แม่นว่าจะลงซบเลย
อีดอกทอง เอ้ย ริมฝีปากนางก็สีชมพูมากเลย
ว้า
สวยเวอร์
มีปาก
น้ำจิ้มลูกชิ้นนะครับบ่แม่นอย่างอื่น
โอ้ยโบแมนโบแมน
บ่แม่นบ่อ๋อไม่ได้เห็นน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะโอ้อายเฮาใส่หยังลงไปเนี่ยใบมะกรูดผักหอมมาก็สู่ชีวิตแห้งเกลือคูณไปแถวแปดเออแถวกะโล
ใบมะกรูด โอ้ย
ไอเอากล่องไหมเฮาไอ
ว้าว หอมผักชี หอมใบเลื่อย
มันไม่เห็นอะไรเลย
ฮัลโหลฮัลโหลปากข่อยคือแดงแท้
ใบโหระพา
อุ้ยเอาก็สิแหละ
นี่คือของแท้ครับวัตถุดิบของแท้
กินน้ำน้ำ มาเด้อมาเด้อยังบ่สุกจ้ะ
เอ้ยใส่กับที่คนนั้นมาป้าตั้งสิบคนพี่น้อง
ต่อเลยครับ
นี่เมนูเรา อันนี้เซฟเรานะเซฟเรา
เซฟ นี่มือกล้องครับ มือกล้องกับกล้อง
อันนี้ขาตั้งกล้องครับ
เขา เขาอยู่นำกันเป็นทีมงาน
ว่าแม่น้ำขนมจีนอร่อย
อ่า
บ้า
น้ำกะทิ
เห็ดหยังกิน
เอาเธอ
เห็ดอ่าหยังก่อน
เธอ
เห็ดขนมจีนน้ำยาปลานิล
หอมกปะนิน
ห่อหมกปลานิลเนี่ย
ปลานิลครับ
เอาเธอเอาแป้งที่เก่า
วันนี้ทำเอง
ว้ายตกใจ
วันนี้พี่คล้ายจ้ะ
บ่ขายบ่ขายแจกฟรีมา
แจกฟรี
ว้าวเอาแบบ
พี่ชายฮะว่าแจกฟรี
บ่ต้องใส่ถุงมือเลยแบบยุบลงเลยบ่
โอ้ย รุ่นนี้บ่ต้องห่วง
อืม
เราต้องใส่ถุง
อร่อย อยู่ไซอยู่ห้องไอ้น้อย
ว้าวอืม
เนี่ยเราเฮากำลังสิเฮียนเห็ด
เบิ่งแต่ตอนแรกก็
ยังบ่ทันได้ซุกสำใดเลย
เบิ่งตอนแรกก็รู้ว่ามันสิน่ากินน่ะนะ
กำลังกำลัง
โอ้โหบ่ต้องห่วง
กำลังจะทำ
กำลังจะทำ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาแป้งซุปแป้งทอดแล้วครับผม
เรากำลัง
ลงมือทำ
ลงมือเรียน
หาบ่มีสูตร
อืม
ไม่รู้เขาทำยังไง
สูตรบ่มี
สูตรของเราเอง
สูตรของเราเอง
สูตรมั่วโต๊ะ
อันนี้เพิ่งทำ
ไม่มีไม่มีสูตรสูตรของเราเอง
เพิ่งหัดทำ
อืมทำห่อหมกใบตอง
เมื่อระบใบตองเนาะโอ้นี่ดิ
ครั้งแรกเลยได้เห็น
ว้าว
แป้ง
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นกินแล้วสิบ่เบื่อตายซะบ่
สบายดีทุกคน
บ่แม่นแป้งสิงคโปร์ด้วยนี่
เป็นต้น
เบิดใบตองไปหลายอัน
หลังจากที่ใส่แป้งลงไปครับคนๆคนๆให้เข้ากัน
กว่ากว่าจะได้เป็นกระทงนี่ก็
คุณเลคุณเลคุณเล
ใช่
คุยเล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 
ไม่ใบตองไปเป็นต้น
เราทำไม่สวยหรอกเราก็ไปดัดแปลงเอาเอง
คุยเล
เราเราไม่เราไม่ทำสวยแต่เน้นอร่อย
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมสวยเลย เราก็มาดัดแปลงเอาเอง
ของแท้ครับของแท้
แจ๋ว
แจ๋วเลยครับ โอเค เดี๋ยวตอนต่อไปเราใส่
เฮ้ยครั้งแรกเนาะบ่เคยเห็น
ห่อหมกใบตองครับผม
แมนแมนแมน
ก็เป็นอย่างนี้แหละ เบิ่ง
ยังบ่เสร็จสิ้นอยู่ครับ
เชฟเรากำลังทำครับ
เพราะว่าเชฟเรากำลังแบบคนเลคนเลแป้งมาเข้ากันครับ
อันนี้คือ ก็คือไอ้สิไปทอดอีหยังนี่เลยครับ
ทอดมันเหรอ
คือสุกแป้งทอดอะบ่
ซุปแตงทอด
ซุปไป
บ่แม่นน้ำกะทิ
น้ำกะทิ
ซุปแตงทอด
ทางนี้ก็แบบตากล้องอีกฝ่ายหนึ่งครับผม
นี่จะจากกล้องในห้อง
ว้าว ลงมือแล้วบอกครับหัวนะ
แจ๋ว
นะจ๊ะนะจ๊ะ
จัดจะได้ผมน่ะได้
ตอนน่ะเข้าอันน่ะก็มาเล่นเขาเปิดเขาน่ะก็มาเล่นอยู่ในนี้นะ
ใส่โหระพาเรียบร้อย
ใส่หัวละพาเรียบร้อยเอาโตนลงไปแล้วครับ
เขาเขาไอ้ก๊อฟก็มาเลยเนาะไอ้มันบอก
ว้าว
มือมือ
คือเขาไปต่อบัตรนะ
ความอร่อย
มันเยิ้มออกแล้วลูกพี่
อือหือ
ความอร่อยนี่มันอยู่ตรงมือเหรอ
มันบ่อยู่เลยอ่ะ
ไม่ใส่เยอะเนาะ
หืม
อืมมันรู้
อย่าใส่เยอะสิ
อะต่อเลยครับพ่อน่ะ โอเคครับได้แล้วมาจาก
ไม่ต้องเอ้ยมันคือโหดวะฮะ
โหตัวมันเหี่ยววะ
อืม
อืมเขาแล้วเลยนะแก้วยังดี
ความอร่อย
มันสิกินได้บ่น้อพี่น้องปอง
อ่า อาจจะได้
ความอร่อยมันอยู่ที่มือจริงๆเลย
ปาย
อ่าของแท้ครับของแท้
เขาแต่เขียวแก้วยังดี
เต็มแล้วนะ
อ่าอ่ากำลังเห็ดกับเขาว
เฮ็ดกับมือเบิ่งแหน่มือนี่น้อย
เด็ดกับมือยอด่ปับปับปับ
นี ห่อหมก
ตอน
หนึ่งแล้ว
ทำทำอะไรกิน
มันสิเฮ็ดแบบอื้อหือสีสันเฮ็ด
อ่า
ทำอะไรกินห่อหมกปลานิลครับ
อำลำ
เอาเรียกเฮากินบ่แล้ว
นี่ได้ ห่อที่หกแล้วครับ
เร็วๆๆอาจจะใกล้จะเต็มแล้วฮะ
ไปมึง
อาจจะเลี้ยวเหรอ
ใจเย็นรอ
หอมปะนะ
จากนี้ก็
เหลือแต่ซุป
สำเร็จแล้วครับ
รอแค่สุกก็เราก็กินได้รับประทานได้
ว้าว เอาใบโหระพา ปิดข้างบน ของแท้ครับของแท้
รับกินข้าวกัน
หอม
ไก่ข้าว
ไปนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาเด้อจ้า มาเด้อ
แก้ว
ว้าว
มาเด้อครับ สูตรมั่วซั่วแต่อร่อย
เดี๋ยวรอ
โอเคปะ
ครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันได้ครับฟ้าเอาอื
ขอไทย
มแทนแทนแทน
เห็ดกินแล้วแล้ว
ห่อหมกครับห่อหมก
อืมยังจ้าบเลยอะครับ มาเด้อครับ มาเด้อ
สดกับข้าวร้อนๆ
ของแท้ครับของแท้ การซีมเอาจับดาบทุยดังเฮาเด้ออ๋ออะไรเนี่ย
กินมาด้วย
พี่โจพี่โจ
คืออันอันคือคือสมัยสมัย
หมอพี่โจ โจเราไปทำงานที่ไต้หวัน นี่คือตัวซิมอะครับ
หวานเจี๊ยบ
มีของแท้ครับ ว้าว กล้องไม่โฟกัส
อื้อหือ
แต่แซ่บใช่เนาะ
สุดยอด
เอาเลย ซิมมือคำเดียวกัน
ข้าวเจ้าบาทก่อนแม่
อือหือ
อีกแล้วบอก
รสชาติออกแบบเอ่อบจัดจ้านนะก็คือแบบออกมันๆ มีรสชาติแบบมัน
แม่อาอาหาร ไอ้ถ้าเราใส่กะทิมัน
แม่นถ้าใส่กะทิมันจะมีรสชาติออกมันๆ รสชาติเข้มข้นแซ่บถ้ามันยาว
เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง จะได้ไปแล้วเด้อพี่น้องลงแต่คลิปจากพี่น้องไปแล้วเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
โอเคเดี๋ยวเห็นเลย ชื่อแม่งแบล็คเบอร์รี่บ่ชื่อ
ร้อนร้อนเลยนี่。